สวัสดีค่ะมาพบกับช่องบ้านสวนอันดาบอนสีนะคะ เช้านี้เราจะพามาดูวิธีการผสมเกสรบอนสีสำหรับการผสมบอนสีที่เลยระยะเวลาการผสมนะคะ เราก็จะทำการช่วยให้น้องผสมติดแล้วก็เกิดการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่ๆให้เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ผสมช่วยเกสรก็จะทำการผสมกันกันเอง จะทำให้เกิดภาวะเลือดชิด อย่างเช่นทรงใบพิการหรือว่าได้ลักษณะก็เหมือนต้นแม่ ซึ่งก็จะไม่เกิดความแตกต่างหรือแปลกใหม่ขึ้นนะคะ อันนี้ต้นนี้เลยระยะเวลาการผสมมาประมาณสองวันแล้วนะคะ เกสรตัวผู้ก็เลยฟูแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มการผสมด้วยกัน อันดับแรกเราจะเก็บเกสรตัวผู้ที่ฟูออกไปก่อนนะคะ เจ้าปอแก้วจะเป็นไม้ที่ทรงใบกลมแข็งแรงมากนะคะ ถ้าเลี้ยงรวมๆกันนะคะ ก็จะเหมือนฝูงปลาคาร์ฟ เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะถือว่าน่ารักเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการผสมก็มีมีด พู่กันที่สะอาดนะคะ วันนี้พิเศษก็คือเราจะใช้กล่องด้วย เพราะว่าสังเกตเกสรตัวผู้ฟูมากๆแล้ว เราจะค่อยๆทำการเก็บเกสรตัวผู้ออกไปก่อนนะคะ เกสรตัวผู้หลังจากที่เก็บไปแล้วจะมีระยะเวลาที่ใช้ได้คร่าวๆก็ประมาณ สี่สิบห้า วัน เริ่มแรกนะคะ เราจะมากรีดกระเปาะก่อน กรีดเฉียงนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำขัง จะได้ไม่เกิดเชื้อรานะคะ ใช้พู่กันสะอาด แบบนี้นะคะ ป้ายเกสรตัวผู้ที่ฟูฟู เราจะค่อยๆทำการป้ายนะคะ เพื่อเก็บใส่กล่องหรือภาชนะ ภาชนะที่ใช้หาได้ตามสะดวกนะคะ อาจจะเป็นกล่องทึบแสง หรือว่าซองซิปล็อกหรือถุงใสก็ได้นะคะ การเก็บรักษาเราจะเอาเข้าตู้เย็น ใส่ไว้ในช่องแช่ผักนะคะ ของทางสวนเราถ้าใช้เป็นภาชนะใสเราจะทำการห่อให้เกิดการทึบแสงก่อน เพื่อยืดอายุระยะเวลาของเกสรนะคะ อันนี้สังเกตว่าจะมีเมือกเหนียวๆ เราก็จะใช้คอตตอนบัดนะคะ ค่อยๆเช็ดทำความสะอาดให้น้องนะคะ เพราะว่าการขับเมือกเหนียวออกมา เพื่อป้องกันการผสมตัวเองโดยธรรมชาตินะคะ เกสรที่เราเลือกใช้วันนี้จะเป็นเทพอักษรา เทพอักษราจะเป็นไม้ด่าง แล้วก็มีกาบ เดี๋ยวเราต้องใช้จินตนาการดูนะคะ ว่าลูกที่ผสมระหว่างเจ้าปอแก้วกับเทพอักษรา ลูกจะออกมาหน้าตาแบบไหน เราป้ายเกสรและตัวผู้แล้วเราก็จะค่อยๆป้ายเบาๆนะคะ ไม่ต้องทำรุนแรงนะคะ ในธรรมชาติการผสมเกสรของต้นไม้ ก็คือจะอาศัยลม พัดผ่านมาให้เกสรปลิวมาติด ก็จะติดแล้วอะค่ะ เมื่อเราผสมเสร็จแล้วก็จะรอระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เรามาดูผลอีกทีหนึ่ง ถ้าก้านดอกตั้งตรง ไม่เหี่ยวลีบหรือล้ม นั่นก็คือถือว่าผสมติดสำเร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะรออีกประมาณ สี่สิบห้า วันเพื่อให้ฝักแตก เราก็จะเก็บผลผลิตเอามาเพาะ ในการเพาะนะคะ สมมุติว่าน้องให้เมล็ดมา หนึ่งพัน เมล็ด ลูกออกมาก็จะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ขอบคุณที่ดูคลิปของทางบ้านสวนอันดามาจนจบ ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสวนได้ทำคลิปดีๆออกมาด้วยนะคะ